สวัสดีค่ะทุกคน จาก Raq SK Channel นะคะทุกคนตอนนี้นะคะพอดีมีคนขอมานะคะให้โชว์ห้องใต้ดินคลิปนี้ก็เลยจะจัดให้ตรงนี้เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็ ตอนนี้หน้าหนาวนะคะอากาศติดลบ ก็เลยไม่มีอะไรค่ะไม่มีผักนะคะตรงนี้ก็เป็นทางลง นะคะห้องใต้ดินค่ะทุกคน นี่นะคะห้องใต้ดิน เดี๋ยวจะพาเข้าทางในบ้านดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็คือประตูแมวค่ะทุกคน ประตูแมวเวลาเราปิดประตูแมวก็จะเข้าออกนะคะ ก็จะเข้าออกบางทีเราก็ล็อกได้นะคะล็อกไม่ให้แมวตัวอื่นเข้ามานะคะแต่ว่าของเรานี่เปิดไว้เปิดปิดไว้ได้ตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันค่ะ ห้องใต้ดินก็จะมีบันไดลงนะคะ แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่บ้านไหนทำยังไงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะเครื่องซักผ้านะคะโอ้ ภาพ นี่นะคะเครื่องซักผ้าอันล่างนะคะแล้วก็อันนี้ก็ เครื่องอบผ้าแห้งค่ะ จะประมาณนี้นะคะสองเครื่องเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าแห้ง แล้วเราก็จะไปห้องแรกค่ะเดี๋ยวจะพาชมห้องแรก ห้องแรกก็ จะเป็นห้อง ที่เราทำไว้นะคะ เวลาเด็กมาเล่นนะคะก็จะเปิดไฟให้หน่อยนะ ก็จะมีเจ้าของบ้านค่ะเนี่ย เขานอนอยู่ อ๋อ เขานอนทั้งวันเลยเจ้าของบ้านนอนเบาะเด็กด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเราเห็น หน้าต่างนะคะจาก บันไดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็น ที่ทำงานโฮมออฟฟิศนะคะของแฟนนะคะ ช่วงที่หลังโควิดนะคะเขาก็ยังทำงานโฮมออฟฟิศกันอยู่ค่ะทุกคน พอดีเราจะทำการทาสีบ้านใหม่นะคะจากห้องรับแขกเราก็เลยเอารูปมาวางเรียงนะคะแล้วก็พรมของลูกนะคะเอาออก ตรงนี้ก็มีเครื่องดนตรีนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนเบาะตรงนี้ก็เป็นเบาะที่โซฟาที่อยู่สวนนะคะสวนหน้าบ้านค่ะเวลาหน้าร้อนนะคะเราก็ออกไปค่ะทุกคน โซฟาตัวนี้เนี่ยเราก็กางนอนได้นะคะเป็นโซฟาเบดนะคะช่วงหน้าร้อนนะคะทุกคนเพราะว่าหน้าร้อนเวลาที่ร้อนมากๆสุดๆเนี่ยบ้านเราไม่มีแอร์นะคะ ก็จะมานอนห้องใต้ดินค่ะก็จะเป็นห้องที่เย็นที่สุดในบ้านนะคะเพราะว่าในบ้านเรานะคะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันจะมีแต่ Heizung จะมีแต่ฮีเตอร์ตัวนี้นะคะฮีเตอร์ก็คือตัวเครื่องทำความร้อนเนี่ย เราก็ มีนะคะเพราะว่าเวลาหน้าหนาวในห้องใต้ดินนี่หนาวสุดๆเลยค่ะแต่ว่าเราก็สามารถมาทำงานนะคะมาเล่นได้นะคะลูกก็เล่นได้ค่ะ ภาพมันเบลอๆเนาะ นี่ จับให้มันชัดเจนหน่อย ไปอีกห้องนึงค่ะทุกคนห้องนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์นะคะ คุณสามีฮะชอบฮาร์เลย์นะคะมีฮาร์เลย์ให้ขับนะคะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนค่ะ ห้องนี้ก็ไว้เก็บอุปกรณ์การทำงานนะคะอุปกรณ์ช่างของแฟนค่ะทุกคนแล้วก็ช่วงหน้าหนาวเราก็ลงมาตากผ้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ย เชือก เขาเส้นเอ็นนะคะเส้นเอ็นที่เขาเอามาขึงแล้วก็เอาไว้ตากผ้านะคะแล้วก็มีตรงนี้นะคะ ส่วน เวลาหน้าร้อนเราก็จะเอาไป ตากผ้าหลังบ้านนะคะทุกคน จะมีตัวนี้ค่ะก็จะกางออกมาเป็น รูปทรงกลมประมาณเหมือนใยแมงมุมอะค่ะ ตัวนี้นะคะเวลากางออกมาได้เป็นที่ตากผ้านะคะช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็เก็บไว้ในนี้ก่อน ส่วนนี้ตัวนี้ก็คือเป็น ที่เปิดปิดฮีตเตอร์นะคะก็จะมีปุ่มเปิดปิดฮีตเตอร์นะคะทุกคน เนี่ย ปุ่ม เปิดปิดฮีตเตอร์เวลาช่วงหน้าหนาวเราก็เปิดไว้นะคะ พอช่วงหน้าร้อนเราก็ปิดอันนี้ยังใช้แก๊สอยู่เลยค่ะทุกคนยังท่อแก๊สนะคะ เข้าไปอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายค่ะมี3ห้องนะคะเปิดไฟก่อนนี่นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นค่ะตู้แช่แข็งที่จริงก็อยากจะซื้อตู้สูงกว่านี้นะคะแต่ว่าอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกก็ไม่รู้จะซื้ออะไรมาตุนเนาะก็เลยเอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้มี ถังน้ำค่ะทุกคนใหญ่มาก นะคะ ถังน้ำ เอาไว้ทำความร้อนนะคะเป็นน้ำร้อนนะเพื่อที่จะส่งขึ้นไปในห้องอาบน้ำนะคะชั้น2เพื่อที่จะให้เราอาบน้ำตอนนี้มันก็เลยเปลืองเนื้อที่นะคะห้องนี้ส่วนห้องนี้เป็นห้องสมบัติ นะคะสำหรับ อาหารค่ะทุกคน <laughs> ดูเสบียงอาหารสินะโชว์หน่อย อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ เหมือนไวน์จริงๆช่องตรงนี้เขาเอาไว้เก็บไวน์แต่ว่าครอบครัวเราไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยจะเป็น น้ำ นะคะที่คล้ายๆกับไวน์รสชาติเหมือน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ รสชาติจะอร่อยมากนะคะอันนี้ คล้ายๆกับ รสลิ้นจี่อะทุกคน อันนี้ก็เป็นเสบียงอาหาร มีทั้ง อาหารฝรั่งอาหารไทยปนกันของเราก็จะมีพริกด้วยทุกคน นี่มุมของอาหารไทยอยู่ตรงนี้ปลาร้าก็อยู่ข้างในนี้นะคะ นี่ ปลาร้ายี่ห้ออะไรมั่ง ยี่ห้อนางฟ้าแล้วก็ข้างใน อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปลาร้ายี่ห้อ ไม้ <laughs> ไม้นะคะ จริงๆอ่ะเวลาไปซื้อที่ร้านไทยจะซื้อมาครบทุกยี่ห้อเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำใบเตยกระป๋อง แล้วก็มี หน่อไม้ นะคะ แล้วก็มีน้ำใบย่านางกระป๋อง เวลาไปเก็บเห็ดมานะคะ เวลามีหน่อไม้นึกอยากแกงก็เอามาแกงนี่ก็จะตุนไว้ ค่ะ อันนี้ก็อาหารฝรั่ง ราวิโอลี่ก็เหมือนกับ ข้างในก็จะเป็นเนื้อสับนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งเนี่ยเขาทำรอบๆไว้แล้วก็เนี่ยอยู่ตรงกลางๆนี่ก็จะเป็นเนื้อ แล้วก็จะเป็นซอสมะเขือเทศ ก็แค่เอามาอุ่นนะคะ แฟนชอบมากนะคะ ก็เลยซื้อมาตุนไว้ มุมนี้ก็เป็นพวกเส้นค่ะทุกคน เส้นสปาเกตตี้นี่ สปาเกตตี้ต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็ มีของฝรั่ง อันนี้เขาเรียกเรือสีเป็นมันฝรั่งนะคะ เราซื้อมาเนี่ยเวลาเขาลดราคา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มาม่าฮะของโปรด นะคะ แล้วก็มุมนี้ก็เป็นเส้นขนมจีน เส้นขนมจีน ขนมจีนแห้งแล้วก็เอามาต้มเองนะคะ นี่มียี่ห้อนี้ทุกคน ต้นไผ่นะคะ เก็บไว้แล้วก็มีมาม่า อันนี้ เวลาหิวหิวกินเล่นนะคะอันนี้ <laughs> เอามากินดิบบางที ไม่ต้องต้มชอบ นี่ขาดไม่ได้มาม่ารสต้มยำรส original <laughs> รสธรรมชาติรสดั้งเดิมรสดั้งเดิม แล้วก็เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มี นี่ วุ้นเส้นต้นสนนะคะ แล้วก็มี เส้นหมี่ไวๆ แพ็คหนึ่งนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลา ได้มาทำกับข้าวนะคะก็ทำแต่งานทุกคน นะคะ อันนี้ก็ ชั้นก็เก็บของค่ะทุกคนนี่เก็บของ จิปาถะถ้วยชามที่ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เก็บไว้ก็ล็อกได้ด้วยไม่รู้จะล็อกไปเพื่ออะไรเพราะเราก็อยู่ในบ้านนี้แหละ พ่อแม่ก็ทำไว้นะคะ ข้างบนก็เป็นชั้นเก็บ เครื่องนะคะ อันนี้คือเครื่องทำ raclette คือเครื่องทำชีสร้อนสำหรับ8คนแล้วก็ย่างเนื้อได้ด้วยเนี่ย นะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยซื้อมาเครื่องปั่นเครื่องอะไรก็เก็บไว้ตรงนี้ละค่ะอีกมุมหนึ่งชั้นตรงนี้มันก็เอาไว้ใส่อะไรก็ได้แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้จะใส่อะไรทุกคนก็ทำเป็นชั้นไว้อย่างนั้นแหละ อันนี้ใต้บันไดนะคะใต้บันไดมีอะไรมั่งทุกคน ใต้บันไดก็เก็บล้อรถค่ะล้อรถพอช่วงนี้หน้าหนาวเราก็ใช้ล้อหน้าหนาวนะคะพอหน้าร้อนเราก็จะเอาสีล้อเนี่ยออกมาเปลี่ยนนะคะแล้วก็เอาล้อของช่วงหน้าหนาวเข้ามาเก็บใต้บันไดเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นชั้น ใส่รองเท้าค่ะ ตู้ใส่รองเท้า สามคนพ่อแม่ลูกก็แทบจะไม่พออันสีดำนั้นก็ใช่ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ก็เป็น ตู้รองเท้านะทุกคน เพราะว่าเราเวลาเราไปร้านรองเท้ามันก็ลดราคาเนาะลด 50% มั่ง 70% มั่งอะไรเงี้ยเราก็อดใจไม่ไหวเนาะ เราก็เลยซื้อมาตุนเพราะว่ารองเท้าพอใส่ไปเดี๋ยวมันก็พังเนาะ มันก็เปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วนะคะ นี้ก็ประตูทางออกมีประตูแมวอีกประตูหนึ่งนะคะประตูใหญ่ที่ทางออกไปข้างนอกโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะทุกคน นี่ก็คือทางออกนะคะ ขึ้นไปข้างนอกค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ